เพิ่ม บอลมาแล้วบอลมาแล้ว อึบระวัง
เบิดถึงที่ให้เบิด
เล่นได้
เล่นได้ดิ
อ๋อ โมโม่
เบิดมา เบิดเล่นไม่ได้แล้ว บอกให้วิ่งมั่งเดินมึงจะเดินจ่ายอย่างเดียวไม่ได้
โยกโยกโยกบิด
เนี่ยพาพาเลี้ยงทัวร์มั่งดิ บอลจะจะเข้ารอบไม่เข้ารอบอยู่ที่มึงคนเดียว
ระวังกันด้วยอ่าจังขายาวๆระวังกันด้วย ขาเรายาวธรรมชาติ
พาบอลให้หน่อยดิ
เราไม่ได้แกล้งนะเขาแย่งบอลขาเขายาว แต่ต้อง save save เพื่อนหน่อยเป็นลูกฟรีคิกเป็นลูกฟรีคิกเมื่อกี้ลูกฟรีคิก ยิงก็ได้ส่งก็ได้ อ่าเป็นส่งส่งแล้วเปลี่ยนมาอ่าเล่นสูตรเล่นต่อเล่นต่อ หนึ่งสองเอาดักได้อ่า
เวมา
หมายเลขเก้า
เอาไปพร้อมยังสติหน่อยดิ เอาดิ โอ้ย เป็นไงบ่าย ทำไมไม่ยิงจังหวะแรกได้ยิงได้ เอาเร็ว ติดอยู่
อันที่สองก็คือกิจกรรม
เบิร์ด โอ้ บอกให้จับพาเลี้ยงได้เมื่อกี้ มึงก็แปลเหมือนเดิมเดี๋ยวไม่ก็ตรงไม่ตรงอีก บอลขี้เกียจไปไหนเนี่ย ไปดิ ไปดิ ไปดิ
ดันบิดโอ้
โอ้ย มึงเอาอะไรหน่อยดิเบิร์ด
โมโม่ยิงไปแล้วสอง <laughs> เอายังไงโค้ชให้ยิงเตะบอกไม่ต้องยิงว่าไง
เบิร์ดบอกให้แปลเข้าเลยจะเกลียดทำไม เอา ไม่เอาแล้วเนี่ย แม่งไม่เอาอะไรเลยอ่ะ กับบอลเวลาตั้งเยอะรอกลับบ้านอย่างเดียว
ขยับ